เจ้าชายนันทะเป็นพระอนุชาต่างมารดาของพระพุทธเจ้า ทรงเป็นเจ้าชายผู้มีรูปงาม และผูกพันยิ่งกับชีวิตในวังและพระคู่มั่น ยังคงติดข้องในโลกียสุขมาก ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับกบิลพัส ทรงให้นันทะถือบาตรตามจนได้บวช แต่แรกบวชยังคิดถึงชีวิตฆราวาสอยู่ พระพุทธเจ้าทรงทราบจึงใช้อุบายที่เหมาะกับจริตของพระนันทะ ทรงชี้ให้เห็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าทางโลกในชั้นสวรรค์ และจึงทรงสอนธรรมะให้เห็นความไม่เที่ยงแท้ของความสุขทั้งปวง นำพาให้พระนันทะมุ่งสู่ความสงบแห่งพระนิพพาน พุทธวิธีนี้เข้าถึงจิตใจ ทำให้พระนันทะคลายยึดติดในกามารมณ์ และเพียรปฏิบัติอย่างจริงจัง จนบรรลุอรหัตผลในเวลาต่อมา ด้วยคุณธรรมนี้เอง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านเป็นเอตทัคคะในทางผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย